สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกันชัดๆนะคะ กับคำสองคำในโลกธุรกิจที่เอ่อฟังเผินๆอาจจะคล้ายกันมาก แต่พอลงลึกแล้วนี่ต่างกันเยอะเลยค่ะคำว่ากิจการร่วมค้าหรือ joint venture กับกิจการค้าร่วมหรือ consortium นะคะ เรามีข้อมูลมาจากบทความหนึ่งนะคะ ที่อธิบายข้อแตกต่างนี้ไว้ เราจะมาลองสกัดให้เห็นแก่นกันเลยว่ามันคืออะไรต่างกันตรงไหนบ้างค่ะ เริ่มกันที่กิจการร่วมค้าหรือ joint venture ก่อนเลยนะคะ ข้อมูลบอกว่าเป็นการรวมตัวกันของเออสองฝ่ายขึ้นไปเพื่อทำธุรกิจร่วมกัน ตรงนี้ฟังดูเหมือนเป็นการผูกพันกันค่อนข้างลึกซึ้งเลยนะคะ
ใช่เลยครับ จุดที่สำคัญมาก ๆ ที่บทความเน้นย้ำเลยคือ วัตถุประสงค์หลักเขานะครับ คือการแบ่งปันผลกำไรที่เกิดขึ้นจากกิจการนั้น ๆ ร่วมกัน ซึ่งให้การแบ่งผลกำไรนี่แหละครับ ที่มักจะมาพร้อมกับการต้องร่วมกันรับผิดชอบในความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่ลงเงินลงแรงกันเฉยๆ แต่ต้องแบบว่าร่วมหัวจมท้ายกันจริง ๆ ทั้งเรื่องการตัดสินใจ การบริหารจัดการ แล้วที่สำคัญมากๆ คือ ความรับผิดชอบที่ต้องแบกรับร่วมกันตามสัดส่วนที่ตกลงกันไว้ นี่คือหัวใจของมันเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ เรื่องความรับผิดชอบร่วมกันนี่แหละครับ เป็นทั้งจุดแข็ง แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบมาก ๆ เลยสำหรับ Joint Venture เพราะมันผูกมัดทุกฝ่ายไว้ด้วยกันค่อนข้างเหนียวแน่นครับ
ค่ะ ทีนี้เราข้ามมาดูกิจการค้าร่วมหรือ consortium กันบ้างนะคะ ข้อมูลบอกว่าเป็นการรวมตัวกันเหมือนกัน แต่ดูเหมือนจะมีลักษณะที่เอ่อต่างออกไปพอสมควรเลยค่ะ
ต่างกันชัดเจนเลยครับ คือ consortium เนี่ยจะเน้นการร่วมมือกันเพื่อดำเนินโครงการหรือกิจกรรมเฉพาะอย่างนะครับในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ สิ่งที่บทความชี้ให้เห็นชัดๆเลยคือ แต่ละฝ่ายยังคงความเป็นอิสระของตัวเองไว้ค่อนข้างสูงมากครับ ทั้งในแง่กฎหมายแล้วก็การดำเนินงานปกติของบริษัทตัวเองด้วยครับ
อืม น่าสนใจค่ะ หมายความว่าถึงจะทำงานร่วมกันในโปรเจกต์นั้นๆ แต่บริษัท A ก็ยังเป็นบริษัท A บริษัท B ก็ยังเป็น B ไม่ได้หลอมรวมกันเหมือน Joint Venture แล้วเรื่องความรับผิดชอบล่ะคะเป็นยังไง
อ๋อ ตรงนี้ต่างกันมากครับ แต่ละฝ่ายจะรับผิดชอบเฉพาะในขอบเขตงานของตัวเองเท่านั้นครับ คือไม่ต้องไปร่วมรับผิดกับส่วนที่ฝ่ายอื่นอาจจะทำผิดพลาดไป นี่เป็นข้อแตกต่างสำคัญเลยที่ทำให้คอนซอร์เชียม มักจะเหมาะกับโครงการใหญ่ ๆ ที่ซับซ้อน หรือโครงการที่ต้องการความเชี่ยวชาญเฉพาะทางจากหลาย ๆ บริษัทนะครับ แบบว่าแต่ละเจ้าก็เข้ามาทำในส่วนที่ตัวเองถนัด พอโครงการจบก็อาจจะแยกย้ายกันไป
อืม ฟังดูแล้ว consortium จะมีความยืดหยุ่นกว่านะคะ แต่ Joint Venture ก็ดูจะมั่นคงกว่าในแง่ของการร่วมทุนระยะยาว ถ้าให้สรุปสั้นๆ อีกครั้งหนึ่งล่ะคะ ความต่างที่ชัดที่สุดเลยคืออะไรคะ
ได้ครับ คือกิจการร่วมค้าหรือ joint venture เนี่ย มันคือการร่วมทุน ร่วมบริหาร ร่วมกำไร และก็ร่วมเสี่ยงอย่างแท้จริงเลย เหมือนเราสร้างหน่วยธุรกิจใหม่ขึ้นมาด้วยกันนะครับ ส่วนกิจการค้าร่วมหรือ consortium เนี่ย คือการร่วมมือเฉพาะกิจมากกว่า โดยแต่ละฝ่ายยังเป็นตัวของตัวเอง รับผิดชอบแค่ส่วนของตัวเอง เป้าหมายหลักๆ คือทำให้โครงการนั้นๆ มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ชัดเจนเลยค่ะ แก่นหลักอยู่ที่ระดับความผูกพันแล้วก็การแบ่งปันความรับผิดชอบนี่เองนะคะ Joint Venture คือการลงเรือลำเดียวกันจริง ๆ ส่วน Consortium เหมือนการนำเรือหลายลำมาช่วยกันทำงานเฉพาะอย่างให้เสร็จไป
ใช่ครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการล่ะ เราต้องเลือกระหว่าง สอง โครงสร้างนี้ ปัจจัยอะไรในเชิงลึกที่เราควรจะพิจารณาเป็นพิเศษบ้าง บทความอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้ไว้ทั้งหมด แต่เราอาจจะลองคิดต่อยอดกันได้นะครับว่า ลักษณะโครงการ ความซับซ้อน ความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ หรือแม้แต่วัฒนธรรมองค์กรของแต่ละฝ่ายที่มาร่วมกันเนี่ย มันมีผลต่อการเลือก joint venture หรือ consortium มากน้อยแค่ไหน อืม ก็น่าจะเป็นประเด็นให้ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับ